สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะคะ นี่เป็นลอนดอนแรกในรอบ 3 ปีเลยนะคะ วันนี้มีเวลาครึ่งวันค่ะ จะพาไปที่ไหนบ้าง มาดูกันเลยค่ะ โรงแรมที่เราอยู่นะคะ จะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับ airport นะคะ ดังนั้นจะต้องขึ้นรถบัส แล้วก็ไปต่อรถไฟเพื่อเข้าเมืองกันค่ะ โดยรถบัสคันนี้นะคะ จะพาเราไปที่ Terminal 5 นะคะ แล้วก็จะมีรถไฟอยู่ที่ Terminal 5 ค่ะ พอไปถึง Terminal แล้วนะคะ เราก็จะมาซื้อตั๋วรถไฟกันนะคะ อันนี้จะเป็นตั๋วราคาพิเศษนะคะ 9 ปอนด์สำหรับลูกเรือนะคะ เข้าไปที่สถานีเพดดิงตันค่ะ โดยรถไฟที่เรานั่งไปจะเป็นรถไฟแบบ express นะคะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ
Our final stop will be London Paddington.
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือสถานีเพดดิงตันนะคะ เป็นสถานีที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่จะเดินทางเนี่ยต้องเคยมาต่อรถที่นี่ และอันนี้เราก็ได้ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ รถไฟในเมืองที่อังกฤษจะเรียกว่า Tube นะคะ TUBE ค่ะ
ทุกคนคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ มีการเคลื่อนพระศพของ Queen Elizabeth นะคะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจก็คือจะไปถ่ายรูปกับบิ๊กเบนที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ ไปไม่ได้แล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนแผนทันทีนะคะ เราก็มาลงที่สถานีอะไรวะ South Kensington นะคะ เพื่อที่จะไป museum นะคะ ซึ่งน้องลินบอกว่าจะไปดูไดโนเสาร์นะคะ ดิฉันจะพาทุกคนไปดูไดโนเสาร์ตามคำแนะนำของน้องลินนะคะ
ในช่วงที่เราไปนะคะจะเป็นกลางเดือน September นะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ สถานีเลยที่ปิดนะคะ ก็ดีเลยค่ะ จะได้พาเพื่อน ๆ มาที่ใหม่ ๆ บ้างนะคะ ที่นี่คือ Natural History Museum นะคะ ลองแปลเป็นไทยก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ธรรมชาติได้หรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าชื่อไทยของเขาเนี่ยคือชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าเราลองแปลตามความเข้าใจของเรานะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของเรานะคะ ธรรมชาติ แผ่นดินไหว สัตว์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงพวกหินแร่ต่างๆด้วย เป็นการเดินพิพิธภัณฑ์ที่ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ เพราะเขานำเสนอได้ดีมากๆ
ตอนนี้เราก็เข้ามาใน museum แล้วนะคะ มันฟรีนะคะ museum นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ ก็คือถ้าเกิดอยากจะ donate ก็ได้นะคะ 5 พาวนะคะ แต่ถ้ามาเราก็ donate เขาหน่อยนึงแล้วกันเนาะ ที่นี่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะพาชมแต่ละมุมเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้คือแผนที่นะคะเพื่อนๆ ดูสิว่ามันเยอะมากแล้วมันก็ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูทีละส่วนกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ฟอสซิลกันเลยค่ะ น้องฟอสซิลก็คือส่วนใหญ่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ มีทั้งของจริงและของจำลองนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดนะคะ ให้เราได้อ่านด้วยว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความเป็นมายังไง มาต่อกันที่ part ของแมลงนะคะ ทุกคน เป็น part ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันขนลุกมากๆเลยค่ะ มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ทุกคนตรงนี้เป็นแบบสาระนะ พอเข้ามาเราเพิ่งรู้ว่าพวกแมลงข้อป้องอะไรพวกเนี้ยน้องจะแบ่งออกเป็น 4 ตระกูลนะคะตรง insect นะคะที่เป็นแมลง spider ที่เป็นแมงมุมนะคะ Centipedes หรือว่าตะขาบอะไรพวกเนี้ย millipedes อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ crabs นะคะ เป็นปู
เขาอธิบายละเอียดแล้วก็ทำให้เห็นภาพมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่วงจรชีวิตการอยู่อาศัยอาหารอะไรต่างๆของแมลงนะคะ
ใน part ของแมลงนะคะ เราว่าแบบยิ่งดูยิ่งน่ากลัวนะคะ ยิ่งดูยิ่งหลอน เราคิดว่าเราควรที่จะเดินออกไปจากมุมนี้ให้เร็วที่สุดเพราะรู้สึกเริ่มคันตามตัว
ก็อย่างที่บอกนะคะ ขนาดตอนนี้เรานั่งตัดต่อคลิปอยู่นะคะ เรายังรู้สึกแบบเริ่มคันนะคะ คิดถึง feel ตอนนั้นนะคะ เขาจำลองทุกอย่างคือมันเหมือนมากๆนะคะ อย่างตรงนี้จะเป็นโซนจำลองที่เหมือนแบบเราอาศัยอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็แบบจะมีแมลงอาศัยอยู่ตรงไหนบ้าง มันกินอะไรบ้างเป็นอาหารนะคะ แล้วถ้าเกิดมันมาอยู่แล้วนะคะ บ้านของเรามุมนั้นจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ พอดูแล้วนะคะ ก็คือตอนกลับบ้านต้องรีบมา clean เลยค่ะ เพราะว่ากลัวเจ้าแมลงพวกนี้มันจะมาอยู่ค่ะ เหมือนที่เห็นในพิพิธภัณฑ์
เมื่อกี้นะคะเราก็เดินไปดูร้านอาหารมา จริงๆน้องก็เป็นร้านอาหารธรรมดาเลยแหละ แต่ว่านางตั้งชื่อว่า T-Rex ทำให้ดูน่าสนใจนะ น้องมีสะพานขึ้นไปกันนะคะ
จุดนี้นะคะก็จะเป็นบันไดเลื่อนค่ะ ที่เป็นจุดที่เด็กๆตื่นเต้นมากๆทุกคนมันเหมือนแบบกำลังจะท่องโลกอวกาศ หรือว่าอะไรน่ากลัวน่ากลัวนะคะ พอเข้าไปแล้วนะคะก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเราอยู่ในปล่องภูเขาไฟหรืออะไรสักอย่างนะคะ มันให้ feel แบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเสียงด้วยนะคะ พอขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มกดจำลองนะคะ ให้เด็กๆลองมากดนะคะ ว่าตรงไหนที่ยังมีภูเขาไฟที่ active อยู่บ้างนะคะ แผ่นเปลือกโลกอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ จุดไหนบ้างที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นค่ะ
ได้ยินการออกเสียงของเขานะคะเขาไม่ได้พูดว่าปอมเปอีเหมือนบ้านเรานะทุกคน ปอมเป <laughs> ก็คือปอมเปอีสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เคยดูนะคะ ก็ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองมาก แล้วก็อยู่ดีๆก็เกิด volcano นะคะ บึ้มนะคะภูเขาไฟระเบิดแล้วก็ทำให้ผู้คนนะคะล้มตายเป็นจำนวนมากแล้วก็ตายอยู่ในท่าต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าดูแล้วแอบมีความรู้สึกแบบน่าสลดใจเบาๆนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นชุดกันความร้อนนะคะ ทุกคนก็ใช้สำหรับแบบกันภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าถ้าเกิดเข้าไปอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่น่าจะกันได้ปะ
จุดนี้นะคะเป็นจุดที่แบบเขาจำลองสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีพื้นสั่นมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงมากทุกคน แล้วคือโซนต่อไปนะคะ เป็นโซนที่เราชอบมากนะคะ คือโซนอวกาศ มีความน่ากลัว มันมีเสียงด้วยนะ
เออทำไมมันเป็นเสียงอะ
มีเสียงแบบเสียงอวกาศอะ ว้าว
ถึงโซนอวกาศจะเป็นโซนที่เราชอบมากนะคะ แต่เรารู้สึกแบบคิดไปเองหรือเปล่า รู้สึกหายใจไม่ค่อยออกนะคะ เขาน่าจะจำลองเหตุการณ์นะคะ ส่วนอันต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนของหินแร่ มีพวกอัญมณีเพชรพลอยต่างๆนะคะ แล้วก็มีหินหน้าตาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นนะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะมีหินหน้าตาแบบนี้ด้วยอะเราว่าพอกันแค่นี้กันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับ Natural History Museum นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาอังกฤษนะคะ อยากจะให้ลองมาเดินดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ ส่วนที่ต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปทานขนมกับกาแฟกันบ้างค่ะ ร้านนี้สาวๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ LNN ค่ะ แต่ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปติดตามกันต่อ EP 2 นะคะ